ทำไมมีความรักแล้วจะต้องเป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ธรรมดา มันเป็นทุกข์มากเลย เหตุมันเป็นเพราะอะไร ทำไมมีความรัก ควรจะมีความสุข ทำไมเป็นความทุกข์ เวลาเรามีความรัก เวลาเรามีแฟน เวลาที่เราจะคบใครสักคนนั้น ทำไมมันจึงเป็นทุกข์ไปได้ แทนที่มันจะมีความสุขกับการใช้ชีวิตหรือกับการมีคู่ชีวิต ในเรื่องนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เรารักร้อย มันก็จะทุกข์ร้อย เรารักสิบ มันก็จะทุกข์สิบ เรารักหนึ่ง มันก็จะทุกข์หนึ่ง คือเรามีรักเท่าไหร่ เราก็จะทุกข์เท่านั้น เหตุที่เราต้องเป็นทุกข์เพราะความรัก ก็เพราะว่า เราไปยึดกับสิ่งที่ มันเสื่อมสลาย มันแตกสลาย หรือมันเปลี่ยนแปลงได้ มันเสื่อมสลาย มันเปลี่ยนแปลงอย่างไร ผมเองจะพูดภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆนะครับ การที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้ เรามาได้ขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ในอัตภาพความเป็นมนุษย์ หรือจะพูดให้เข้าใจง่ายอีกก็คือ เราได้ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ก็คืออัตภาพความเป็นมนุษย์นี้ อันนี้มันเป็นกรรมเก่าที่เราได้มาที่เราเข้ามายึด และไอ้สิ่งที่เราเข้ามายึดนี้ ตาหูจมูกลิ้นกายใจนี้ มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเป็นสิ่งที่แตกสลายได้ เพราะเราจะต้องแก่ จะต้องเจ็บป่วย และจะต้องตายไป และการที่เราได้อัตภาพความเป็นมนุษย์นี้ เราก็มีความเสื่อมอยู่แล้ว แต่ณปัจจุบัน เราก็แสวงหาสิ่งที่เสื่อมเหมือนกับเรา สิ่งที่แตกสลายเหมือนกับเรา หรือเหมือนกับตาหูจมูกลิ้นกายใจที่เรามายึดนี้ ในอัตภาพนี้ เราก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา แต่เรากำลังแสวงหาสิ่งที่เหมือนเรา สิ่งที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เช่นเดียวกับเรา ฉะนั้นสิ่งนั้นมันมีการแตกสลาย มันมีการเสื่อม มันมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนกับเราเช่นกัน และการที่เราไปยึดไปอยากได้ เราไปพอใจ เมื่อสิ่งนั้นมันเสื่อมสลาย มันแก่ไป มันเจ็บป่วย มันตายไป ตาหูจมูกลิ้นกายใจของคนอื่น ของคนใกล้ตัว ของคนรักของเรา เมื่อมันเสื่อมไป เราไม่อยากให้มันเสื่อมอยู่แล้ว เราจะให้มันอยู่แบบนี้ มันจะต้องอยู่กับเรา มันจะต้องไม่ไปไหน แต่เมื่อมันเปลี่ยนไป มันจากเราไป เราก็เลยเป็นทุกข์ เราไปยึดสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงได้ เราเองก็ไม่แตกต่างจากเขา เราเกิดมา เดี๋ยวก็แก่ เดี๋ยวก็เจ็บป่วย เดี๋ยวก็ตาย กายของเขาที่มายึด รูปของเขาที่มายึด เขาก็มีแก่ เจ็บ ป่วย และก็ตายเช่นเดียวกัน แตกสลายเช่นเดียวกัน เรามายึดกายนี้แล้ว ก็ยังไปยึดกายอื่น ไปยึดกายของคนอื่นด้วย มันแตกสลายมันเสื่อมเช่นกัน และนอกจากกายแล้ว มันก็ยังมีใจด้วย ใจของเราวันหนึ่งนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราจะย้อนกลับไปอยู่กับอดีต ไปนึกคิดอยู่กับอดีต เพลิดเพลินอยู่กับอดีต มากกว่าอยู่กับปัจจุบัน และมากกว่าอยู่กับอนาคต ฉะนั้นใจคนอื่นก็เช่นเดียวกัน เขาก็อยู่กับอดีต เขาก็อยู่กับอนาคต เขาก็อยู่กับปัจจุบัน ใจเราก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา ใจเขาก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา บางทีเราก็คิดดี บางทีเราก็คิดชั่ว หรือเขาเองบางทีก็คิดดี บางทีก็คิดชั่ว เช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่เราไม่ได้พิจารณาอย่างแยบคาย ว่าสิ่งเหล่านี้มันมีการเปลี่ยนแปลง ใจหรือจิตของเรานั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวก็ไปสุข เดี๋ยวก็ไปทุกข์ เดี๋ยวก็เฉยๆ หรือไปอยู่กับอดีต ไปปรุงแต่งอนาคต วนเวียนอยู่แบบนี้ตลอด ส่วนมากจะไปอยู่อดีต ของคนอื่นก็เช่นกัน ใจหรือจิตของเขา เดี๋ยวก็ไปสุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เดี๋ยวก็ไปอยู่อดีต เดี๋ยวก็ไปรู้อนาคต กลับมาอยู่เฉยๆ และเขาก็จะอยู่กับอดีตมากกว่าปัจจุบันและอนาคตเช่นเดียวกัน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเวลาที่เราไปรักใครนั้น การที่จะให้ใจของเขานั้นอยู่กับเรา รักเรา คบกับเราไม่เปลี่ยนแปลง เพราะเราเองเราก็ยังควบคุมจิตหรือใจของเราเนี้ย ก็ยังควบคุมไม่ได้ มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และเขาก็เป็นเช่นเดียวกัน ซึ่งคนที่จะทำให้จิตนิ่งหรือจิตตั้งมั่นอยู่ได้ ก็ต้องเป็นผู้ที่ ฝึกสมาธิหรือทำภาวนาทำจิตอยู่กับอารมณ์เดียว ฝึกเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ หรือฝึกอานาปานสติอยู่กับลมหายใจ แบบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำให้จิตตั้งมั่นได้นาน แต่สำหรับเราผู้เป็นปุถุชน ที่ยังหลงอยู่กับทางโลก ที่ยังต้องการกามคุณห้าอยู่ตลอดเวลา อยากได้รูป อยากได้เสียง อยากได้กลิ่น อยากลิ้มรส อยากสัมผัส สิ่งที่น่ารัก น่าใคร่ น่าปรารถนา น่าพอใจ เราเองเสพสิ่งนี้เพลิดเพลินอยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลา ยากที่จะทำให้จิตนั้นตั้งมั่นได้ เพราะการเพลิดเพลินอยู่กับกามคุณห้านี้ มันคือการหลงอยู่ในกาม มันคือความทุกข์ ฉะนั้นการที่เราต้องการให้รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส น่ารัก น่าใคร่ น่าพอใจนี้อยู่กับเราได้ตลอด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราไม่เห็นโทษของมัน เราหวังแต่รสอร่อย เพลิดเพลินอยู่กับรสอร่อยของมัน เราเลยไม่เห็นโทษ จากรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ว่าสิ่งเหล่านี้มันก็เสื่อมได้ มันเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นหลายๆท่านเมื่อมีความรักมีความพอใจอยู่กับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส เมื่อสิ่งเหล่านี้มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันเป็นสิ่งที่ไม่น่ารักใคร่ ไม่น่าพอใจ มันมีการเปลี่ยนแปลงไป เมื่อไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ไม่เห็นโทษแบบนี้ เราก็เกิดความไม่พอใจ เกิดความทุกข์ใจ เมื่อไม่พอใจแน่นอน คนรักไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เขาพูดไม่ดี เขาทำไม่ดี ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เราก็จะเกิดความทุกข์ เกิดอารมณ์โกรธ เกิดโทสะ เกิดความโกรธ เป็นสิ่งที่ไม่พอใจ หนักๆเข้าก็จะเกิดการพยาบาท เกิดการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นำไปสู่การคับแค้นใจ แก้แค้นกัน เกิดความโศกเศร้าเสียใจ เกิดความทุกข์ใจ เพราะว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เราต้องการ นี่คือเหตุว่าทำไมเวลาที่เรามีความรัก เราเองจึงต้องมีความทุกข์กับความรัก เพราะการที่เราไปหลงยึดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ เราไม่เห็นโทษของมัน เราไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราต้องการแต่ให้สิ่งเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่น่าพอใจสำหรับเรา เป็นสิ่งที่น่ารักสำหรับเราอยู่ตลอดเวลา ไม่เห็นโทษของมัน เราก็ทุกข์ใจแบบนี้ เมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ เขานอกใจเรา เขาเอาของของเราไป เขาพูดโกหกเรา เขาด่าเรา เขาพูดไม่ดีกับเรา เขาตะคอกเรา เราก็เลยเกิดความทุกข์ เกิดความเสียใจ เกิดความเศร้าโศก ดังนั้นเราเอง เมื่อไม่ยอมรับกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ มันก็เลยเป็นทุกข์ เราลองพินิจพิจารณาดู พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เรามีความเกิดเป็นธรรมดา เรามีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เรามีความตายเป็นธรรมดา เรามีความเศร้าโศกเป็นธรรมดา เรามีความเศร้าหมองเป็นธรรมดา และเมื่อเรามีแบบนี้เป็นธรรมดาแล้ว เราก็ยังแสวงหา สิ่งที่ เกิดแก่เจ็บตายโศกเศร้าเศร้าหมองเหมือนกับเรา เราอยากครอบครองสิ่งที่เกิดแก่เจ็บตาย หรือเศร้าโศกเศร้าหมองเหมือนกับเรา เมื่อสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เลยเกิดความทุกข์ เราไปพอใจไปรักใคร่อยู่กับสิ่งสิ่งนั้น นี่จึงเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เรานั้น เมื่อรักแล้วก็มีทุกข์มาก เพราะเราไม่เห็นโทษว่าสิ่งสิ่งนั้นมันแตกสลายได้ มันเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณผู้ชมรู้แบบนี้ ว่าสิ่งที่เรารักอยู่ สิ่งที่เราปรารถนาอยู่ วันหนึ่งมันต้องเสื่อมสลาย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อถึงวันนั้นคุณผู้ชมก็จะไม่เสียใจ ฉะนั้นตั้งแต่วันนี้ไป คุณผู้ชมเองก็ต้องพินิจพิจารณาให้ละเอียด อย่าหลงอยู่แต่ในรสอร่อย จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มองให้เห็นโทษด้วยว่ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี้ มันมีความเสื่อมได้เป็นธรรมดา หรือแม้แต่ใจหรือจิตใจของเราเองของเขาเอง ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เรามองให้เห็นตรงนี้เราพิจารณาอย่างแยบคายแบบนี้ เราเองก็จะไม่เป็นทุกข์จากการรัก เราเองก็จะเข้าใจเมื่อมีรัก ก็จะต้องมีการเสื่อมสลาย มีการเปลี่ยนแปลง มีการแตกสลายไป สิ่งที่เราครอบครองอยู่ วันหนึ่งมันก็จะเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เราไปยึดวันหนึ่งมันก็จะแตกสลาย เมื่อมันเกิดขึ้นเราเองก็จะไม่โศกเศร้าเสียใจหรือเศร้าหมองจนเกินเหตุ และวิธีดับความรักได้ดีที่สุด พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ให้มันทำภาวนา หรือเจริญอานาปานสติ หรือทำสมถวิปัสสนา หรือทำสมาธินั่นเอง เข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ จะช่วยทำให้ดับในเรื่องของความรักได้ ตัดในเรื่องของความรักได้ เราเองจะไม่ทุกข์เพราะความรัก เราเองสามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้ เมื่อมีความทุกข์กับความรัก ด้วยการอยู่เบกขา ด้วยการเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ นี่คือที่ที่สำหรับคนที่ทุกข์ในเรื่องของความรัก มันทำสมาธิให้มาก มันฝึกอยู่กับลมหายใจ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่มีความทุกข์กับความรัก กลับมาสำรวมที่ตัวเอง ฝึกอยู่กับลมหายใจ อยู่เบกขา พยายามอย่าไปอยากได้สิ่งที่มันเสื่อมสลาย อย่าไปหลงอยู่กับสิ่งที่แก่ได้ เจ็บป่วยได้ ตายได้ โศกเศร้าได้ เศร้าหมองได้เหมือนกับเราให้มาก เพราะถ้าเราไปยึดมาก เมื่อสิ่งนั้นมันเปลี่ยนแปลงไป มันแตกสลายมันเสื่อมไป เราเองก็จะเป็นทุกข์มาก อยู่กับลมหายใจ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอุเบกขา แล้วมีความเมตตา มีความเกื้อกูล ก็จะช่วยลดในเรื่องของความทุกข์ที่เกิดจากความรักได้ครับ